มันกัดไหมถ้าเราแบบไปทำอย่างเงี้ยอืม ตัวนี้พูดได้อยู่ตัวเดียวใช่ไหมอะ
ฮะ
พูดได้ทั้งสองครับ
โอ้อยากคุยด้วย
มีแค่สองตัวนี้ที่พูดได้
ฮะอะไรนะ อยากคุยด้วย โอ้โอ้ยมาทำอะไรกันเยอะแยะนั่งหนาเนี่ยฮะ
พูดว่าอะไรนะพี่
ไอ้แก้วบ่นบ่นยังไง
บ่นมาทำอะไรกันนั่งหนา อยากดู
ยื่นยื่นไม่ทานตะวันให้เลยครับ
เขาบอกมาทำอะไรกันนักหนา
ยื่นให้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอาทำไมไม่
นกแก้วมัน
หืม
มันมาเกาะหลังหนูอะแล้วตอนมันไปอะตะโกนหูจะแตก
ฮะ อะไรนะ แก้วจ๋า